อึ๊บ ด้ามดีมีเยอะเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่า อันเพิ่นปนกันกับหญ้านะพี่น้อง หญ้ากะหลายหลายเนาะ ปนเดียวเลย เดี๋ยวพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องคำสาวผู้ไทย และสำหรับมื้อนี้สาวคำกับสิพาพี่น้องมาเก็บผักเนาะเนาะพี่น้องและก็อันหลังจากที่ว่าเก็บผักเนาะแล้วแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บผักหอมห่อเนาะพี่น้อง หรือว่าผักหอมเปนั่นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ สายๆเนี่ยแล้วเนาะพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อนมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง แดดแดดหลายเนาะ อันตอนนี้กะไปเก็บผักนอกกันเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กก็ไปก่อนเลยเนาะนำหน้าเลยเนาะพี่น้อง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก น่าสิเหลือเด้ผักนอกเห็นแล้วเมื่อวานเด้เด้เด้ เด้พี่น้อง เด้เด้เด้ เด้เนาะพี่น้องเบอร์มันก็สิเป็นแนวนี้เนาะผักนอกก็ได้ มันอยู่ตามแคมหนองสาเนาะพี่น้องน่ะ หลายอยู่ได้พี่น้องหอดพุ่นแหละ สักคำว่าสิเก็บไปกินกับตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง นี่เด้ เบิ่งไปเบิ่งก่อน ทางเลือหลาย ทางนั้นเจ้าว่าหลายเนาะ แถวแคมหนอง แม่นมันแถวนี้นะมันเองหลาย นี่เด้พี่น้อง ปนกับหญ้าเนาะพี่น้อง มันเกิดหะนะ เด้พี่น้อง อืมมองนี่หลายเนาะ หลายหลายมอง มาเบิ่งวังนี่ก่อน เดี๋ยวพี่น้อง กำลังเขียวงามเนาะฝนตกเสร็จแล้วมันเขียวเขียวเนาะพี่น้อง เนาะ เบอร์อ่อน แต่สิเป็นอย่างนี้เนาะพี่น้อง เข้มน้องฟ้า ก็ขึ้นนี่เด้พี่น้อง เสื้ออัน เสื้อจานเนาะพี่น้องเจ้าละเต็มจานก็มีจักเลย เพราะว่าเราเอามีลายไปเลยนะผัดเยอะได้ผักหอมเปรนำ เด็กพี่น้อง ยอดงามๆเอาเมื่อกินกับตำมะฮุ่ง กินเอา เดี๋ยวพี่น้อง อืม มันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ที่มองมีหลายๆเดี๋ยวมา เป็นคือไปเนาะพี่น้อง เอามีดจิ้มเอาเนาะพี่น้อง จิ้มติด โอเคก่อน อึ๊บ นี่เดี๋ยวเนาะพี่น้องต้นนี่กะ ขี้ดินหลายๆ กินกับตำมะฮุ่งนะแซ่บแซ่บสาวคำซื้อมักถ้าได้พี่น้องเอ้ย กินกับตำมะฮุ่งเนาะ เดี๋ยวพี่น้องมองนี่แห่งหลายเนาะพี่น้อง มองนี่มองนี่เนาะ หลายหลายนะปนเดียวกับยาเลยนะ เบิ่งมาจิ้มเอามองนี่ก่อน เด้สิเต็มจานแล้วเนาะพี่น้อง แลเอาซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า เยอะเอาไปกินกับตำมะฮุ่งค่ะนะพี่น้องสาวคำกับสิพาพี่น้องไปเก็บผักหอมห่อเนาะแต่ว่า บางคนก็เอิ้นผักหอมเปรค่ะนะพี่น้องแต่ว่าบ้านสาวคำเอิ้นผักหอมห่อเนาะอยู่พูนแหละโซนทางนั้นเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮามาฮอดโซนแล้วเนาะพี่น้องฮอดโซนผักหอมห่อแล้วเนาะพี่น้อง เขียวเขียวพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวเลยเพราะว่าอันเอาฝุ่นขี้แบเซอร์ค่ะนะพี่น้อง เก็บไปกินกับตำมะฮุ่งก่อน
เอาเด้ออันนี้นะ
พี่เด้อ แซ่บบ่นะกะ
อืม
ดอกมันบ่
อืมไข่ว่าเบอร์มันอยู่ได้
อืม บ่ว่าดอกมันน้ำได้กู
วินามได้เอ้ยน่ะ มันยังอ่อน
เอาก็เอาเอาไหม เก็บนะพี่น้อง เบอร์เขียวเขียวพี่น้องเอ้ย เสื้อเอาฝุ่นขี้แบเสื้อยังไม่ได้เสื้อผุยเลยได้พี่น้อง แต่เอาฝุ่นเสื้อเนาะ
มันสีดานี่นะเป็นเขาอยู่คน <laughs> กลาง
อืม โกมาซิดะ เดี๋ยวพี่น้อง เบอร์มันงามงามพี่น้องเอ้ย ปุเสื้อแถวแคมหนองซานี่แหละ นี่พี่น้อง เอาซ้ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง และตอนนี้ก็มาแต่เก็บผักแล้วเนาะพี่น้อง ได้ทั้งผักหอมห่อนำเนาะพี่น้องหรือว่าผักหอมเปรนั่นแหละเนาะกับผักนอกเนาะพี่น้องเอามากินกับตำมะฮุ่งหั่นนะว่าว่าสิตำมะฮุ่งกินมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮามาเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้อันนี้ผักนอกเนาะพี่น้อง ผักหอมห่อ หรือว่าหอมเปรเนาะพี่น้อง ได้สองอย่างเลยนี่กะ ดอกมันสนิงว่ากินแซ่บตอนนี้สาวคำกับตำมะฮุ่งแล้วแล้วเนาะพี่น้อง หน้าตากับเป็น สีแบบนี้เนาะพี่น้องสีเขียวๆเนี่ยเพราะว่าเสื้อมะขวิดดิบหั้นนะพี่น้อง แต่ก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย เสื้อมะขวิดดิบมันก็เลยเขียวเนาะพี่น้อง และผักกับก็มี ผักหอมห่อเนาะพี่น้องและกะผักเน่าเนาะพี่น้องหรือว่าผักคะนั่นแหละเนาะ กับตำมะฮุ่งเนาะและก็มะกะถินอ่อนเนาะพี่น้อง และก็มีผัก ผักอันนั้นเนาะผักนอกเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ ผักนอกเก็บมาแถบตะแคมน้องซะพอแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้แมนผักกับตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กินอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะพี่น้อง และก็มี ข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ข้าวกาเอามาโซติบเลยเนาะพี่น้องยันมีอิ่มนะเพราะว่ากินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้ามันแซ่บนะพี่น้องก็เลยแบบว่า จิบกะ ประมาณนี้เนาะแต่ว่า เอา ยัดจนโสดเนาะพี่น้อง ยันมีอิ่มได้ซะพี่น้อง อ่ะเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิมากินตำมะฮุ่งกันเลยเนาะมาเด้อมากินตำมะฮุ่งน้ำสาวคำเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มาหน้ากับสาวนิ่งเนาะ และสาวคำก็สิมากินตำมะฮุ่งเลยมาเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มากินตำมะฮุ่งกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็กินกับผัก อันนั้น ผักพี่เดียวผักพี่เดียวนี้
ผักนอก
เออผักนอกลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เออตื่นเต้นแห้งเนาะ มาเลยพี่น้องแซ่บๆอ่ะ อ๋อมากินอ่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นจับกล้องเนาะเขาทำกินคนเดียว มาหน้าสองคนพี่น้องเอ้ย อืมมาเคยเห็นก็พอได้กิน มาพี่น้อง พอดีอ่อนอ่อนนะ ลมพัดวีวีเนาะพี่น้อง ครับ พอทำที่มาเขียนพัก หอมห่อเนาะบัดนี้ คุยกับตำบักหุ่ง กินบ่ฮะ เอาเอาก่อน เป็นคู่สนิทพักเนาะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ แซ่บคุณยังพักเนาะพี่น้อง ผักนอกอะแซ่บ กินกับผักนอกอะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้อง กินข้าวก็แซ่บ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย กินพี่เลือก็แซ่บเนาะพี่น้องมาให้มาหน้า กินผักนอกก่อน โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวคำเนเด้อและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ